ริเริ่มเพื่อรวมพลัง ในสมัยราชวงศ์สงข้าราชการชั้นผู้น้อยชื่อเฉินเหยาหลัวประจำอยู่ที่อำเภอโซโจ มีอยู่ปีหนึ่งแห้งแล้งหนัก แต่ปริมาณข้าวแต่ละครอบครัวสำรองไว้ยังมีอยู่มาก ช่วงเวลานี้ พิสูจน์ใจคนได้ดีเพราะจะมีทั้งพวกฉกฉวยโอกาสกักตุนสินค้าเพื่อโกยกำไร และผู้ใจบุญก้าวออกมาเสียสละช่วยบรรเทาทุกข์แต่เมื่อเวลาผ่านไป สถานการณ์วิบัติภัยยิ่งเลวร้ายลง บรรดาหนุ่มที่มีกำลังวังชา ก็ตัดสินใจทิ้งบ้านเกิดยอมเสี่ยงภัย หวังไปตายเอาดาบหน้า แต่สำหรับผู้เฒ่าชราก็จำต้องปล่อยชีวิตไว้กับโชคชะตา ถึงขั้นนี้แล้ว คนใจบุญสุนทานซึ่งมีอยู่ไม่น้อย กลับยังไม่ปรากฏโฉมหน้าออกมา เพราะต่างก็จดจดจ้องจ้องรอดูว่าใครจะเป็นคนเริ่มก่อน เมื่อเฉินเหยาหลัว เห็นภาพการเช่นนี้แล้ว จึงเตรียมข้าวที่ตนเก็บไว้ออกมาต้มแจกจ่ายให้แก่ราษฎรผู้ประสบภัย ชาวบ้านที่อดอยากหิวโหย คนพลัดถิ่น ซึ่งซัดเซพเนจรมา พอได้กินข้าวก็มีแรงเดินทางกลับไปบ้านอย่างอิ่มท้อง ดังนั้นเสียงแซ่ซ้องสดุดี ท่านเฉินเหยาหลัวก็ดังก้องไปไกล แต่ด้วยฐานะข้าราชการที่ธรรมดาธรรมดา มีข้าวของมากมายสักเท่าไหร่กัน ไม่นานข้าวต้มที่ทำแจกก็เริ่มจะร่อยหลอลง แต่ก็นับว่าโชคดีที่ประชาชนผู้ซึ่งมีฐานะร่ำรวยในเมือง เป็นผู้ที่มีรากบุญเดิมอย่างลึกเมื่อเห็นท่านเฉินเหยาหลัว ซึ่งเป็นเพียงข้าราชการธรรมดาธรรมดา ยังเสียสละนำข้าวออกแจกจึงต่างกันชักชวนกันทำตาม ไม่นานโรงแจกข้าวต้มก็ผลุดขึ้นตามจุดต่างๆทั่วเมือง ทำให้สามารถช่วยเหลือบรรเทาทุกข์แก่ผู้ประสบภัยได้อย่างทั่วถึง ในการนี้เฉินเหยาหลัวกล่าวกับชาวเมืองว่าการที่ข้าพเจ้าเปิดบ้านแจกอาหารนั้นทำไปด้วยประโยชน์อันใดหรือแท้จริงแล้วข้าพเจ้าริเริ่มก็เพื่อปลูกจิตสำนึกผู้มีกำลังทรัพย์มากให้ได้ออกมาร่วมภารกิจแห่งการสร้างบุญวาสนาสำหรับตัวของท่านเอง ต่อมาท่านเฉินเหยาหลัวได้เลื่อนตำแหน่งเป็นถึงผิงจางซื่อหรือผู้ถวายคำปรึกษาต่อฮ่องเต้ ท่านลาจากโลกนี้เมื่ออายุได้แปดสิบสองปี